พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโสภาครับ
คุณวรุตคะดูเหมือนว่าแนวต้านด้านบน คือต้านคือต้านรอบนี้เหมือนกับแบบมีแรงขายรออยู่ขึ้นมาชนปุ๊บขายใส่ขึ้นมาชนปุ๊บขายใส่ ภาพโดยรวมล่าสุดดูเหมือนจะมีพยายาม พยายามที่จะมีแรงฮึดอีกรอบหนึ่งนะคะแรงฮึดนี้มากพอไหมคะ
ถึงแม้ว่าจะเกิดแรงซื้อให้ขยับหรือดีดตัวขึ้นเนี่ยราคาอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเราเห็นการขยับและการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับจะเห็นว่าราคาแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นเวลาขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็จริงนะครับแต่ก็ยังติดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทาง sideway down อยู่พอราคาชนกรอบหรือทดสอบระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ก็เกิดลักษณะของการพักฐานหรือการทิ้งตัวลงมาของราคานะครับแต่ราคาก็อ่อนตัวหรือปรับฐานลงไม่เยอะยังพยายาม rebound กลับแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวใกล้ๆกับระดับเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเหมือนกันครับว่าเวลาราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูงแต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของราคาก็ยังยังไม่เยอะมากนักนะครับทั้งนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งเอ่อเรายังมองว่าราคาทองคำยังคงถูกชี้นำจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเอ่อการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันเนี่ยแพร่กระจายไปยังญี่ปุ่นจีนสหรัฐซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อเอ่อในระลอกที่สองเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ล่าสุดเองทางฝั่งจีนก็มีการออกมาประกาศว่าเขาเองเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วโดยเฉพาะกรุงปักกิ่งของจีนที่มีจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างก้าวกระโดดนะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เราเห็นอย่างหนึ่งครับว่าการระบาดในระลอกที่สองเนี่ย ในประเทศอย่างขนาดใหญ่อย่างเช่นจีนซึ่งเคยระบาดรุนแรงในรอบแรกนะครับจีนเองเนี่ยสามารถรับมือโดยใช้ระยะเวลาไม่ไม่กี่วันเท่านั้นเองอะครับในการควบคุมสถานการณ์การระบาดในกรุงปักกิ่งแล้วก็สามารถล็อกดาวน์หรือปิดเมืองดังนั้นเนี่ย ความรุนแรงหรือสถานการณ์การกระจายของเชื้อไปยังมณฑลต่างๆหรือเมืองต่างๆแล้วอาจจะกลับมาส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจของจีนเองหรือเศรษฐกิจของโลกในวงกว้างเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในวงจำกัดนะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่าการระบาดจะกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้ขยับและปรับตัวขึ้นแต่ ความสามารถในการรับมือของรัฐบาลอย่างเช่นทางฝั่งจีนที่ยังคงมีประสิทธิภาพแล้วก็ควบคุมการระบาดได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงรวมทั้งความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจก็ ดีขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าเอ่อยังคงมีความผันผวนนะฮะก็ต้องตามข่าวเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับเพราะว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าถ้ามอง จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในฝั่งสหรัฐเหมือนกันนะครับเราพบว่าสหรัฐเองก็ยังมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และก็จำนวนผู้ติดเชื้อในระลอกที่สองค่อนข้างมากนะครับทางนี้เนี่ย ทางรัฐนิวยอร์กเองมีการประกาศออกมาว่า ทางรัฐนิวยอร์กจะมีการกลับมาเปิดเมืองหรือเปิดเศรษฐกิจระลอกที่สองในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับซึ่งค่อนข้างแตกต่างกับทางการจีนดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูจริงๆว่าการกลับมาเปิดเมืองหรือการเปิดเมืองนิวยอร์กซิตี้ซึ่งเป็นเมืองที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ขณะที่การระบาดระลอกที่สองในฝั่งสหรัฐยังคงอยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วงอยู่สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การระบาดในเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐเนี่ยรุนแรงแล้วก็ยาวนานหรือว่ายืดเยื้อไป เอ่อมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งโมเดลในการรับมือระหว่างสหรัฐกับทางฝั่งจีนเนี่ยดูแล้วจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากแล้วก็สองประเทศเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งและก็อันดับสองของโลกด้วยนะครับซึ่งเอ่อต้องบอกตรงว่ายากต่อการประเมินจริงๆดังนั้นเนี่ยทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็สวนทางกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ อาจจะต้องรอดูหรือรอประเมินสถานการณ์ก็เลยทำให้ลักษณะหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งหรือว่าสวิงอยู่ในกรอบที่เราเห็นอยู่ครับ
ค่ะ แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกจากตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่แบบ ผลักให้ข้ามแนวต้านนี้ไปให้ได้สักทีนะคะ
เออใช่ครับต้องต้องบอกว่าตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่ออกมามีทิศทางย่ำแย่กว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ที่สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าจริงๆเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณหรือมี แนวโน้มที่จะกระเตื้องขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นจากการเปิดเศรษฐกิจหรือการเปิดเมืองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสหรัฐเองก็ยังยืนยันที่ยังคงเปิดเมืองแล้วก็ยังยังจะใช้มาตรการในลักษณะของการผ่อนคลาย หรือเปิดประเทศเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวมากกว่าที่จะควบคุมสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเอ่ออย่างไรก็ตามอาจจะต้องตามดูตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในในตัวอื่นๆเพิ่มนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหลังจากนี้เนี่ยจะมีสัญญาณหรือมีทิศทาง เกี่ยวกับในภาคการจ้างงานภาคอุตสาหกรรม หรือว่าตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยเป็นไปในทิศทางใดเพราะต้องบอกว่าตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ตัวเดียวเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ออกมาออกมา ต่ำกว่า
อืม
ที่หลายคนมีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับแต่ว่าตัวเลขอื่นๆโดยรวมในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็ยังถือว่ามีทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหลังจากมีการกลับมาเปิดเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องตามดูตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆเพื่อใช้เป็นการวัดเกี่ยวกับการฟื้นตัวหรือการ rebound ขึ้นในส่วนของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐซึ่งถ้าตัวเลข ในระยะถัดๆไปยังคงมีทิศทางหรือมีแนวโน้มกลับมาแข็งแกร่งเราก็มองว่าทองคำอาจจะถูกกดดันหรือมีการปรับตัวหรือมีการอ่อนตัวลงได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเกิดดีแค่พักเดียวหรือดีแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆณปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้ทองคำมีโอกาสขยับและก็ breakout ในส่วนของกรอบที่เคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway down ในระยะสั้นตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นระยะสั้นๆเทรดตามกรอบไปก่อนนะคะ
อ่าใช่ครับเราเรายังแนะนำนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีลุ้นนะครับที่ราคาจะขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทดสอบในส่วนของโซนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ราคาไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่แล้วก็เริ่มมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าครับแต่อย่างไรก็ตามครับเรายังมองว่าทองไม่น่าจะขึ้นไปไกลมากนักนะครับถ้าขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องทยอยแบ่งขายแล้วก็ในส่วนของการเข้าซื้อเรายังแนะนำว่าอาจจะรอการย่อตัวหรือการปรับฐานลงมาของราคาอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะใช้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำเอ่อระหว่างสัปดาห์นะครับเอ่อในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อเป็นการเล่นสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นอีกครั้งทางนี้เนี่ยเรายังมองจุดที่จะปลอดภัยในการสะสมทองคำหรือในการเก็บทองคำเพิ่มก็คือโซนแนวรับจิตวิทยาหรือกรอบ channel ด้านล่างของ sideway down ก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะเกิดการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนในระยะสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะมาดูกันต่อที่ เซ็ต ห้าสิบ Future เช้าวันนี้ กับภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะย่อลงมา จะย่อลงมาแต่ว่ายังยังต้องบอกว่ายังอยู่ในกรอบของเรานะคะ แต่ย่อลงมาแล้วจะซื้อจะเปิด long position ไหวไหมคะ เพราะว่า high มันต่ำลงเรื่อยๆเลยวันนี้
ครับ ใช่ครับ จริงๆวันนี้เนี่ยเราเห็นทิศทางตลาดหุ้นในในภูมิภาคมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เรายังหวังว่าทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราน่าจะมีลักษณะของการฟื้นตัวหรือว่า rebound ผ่านกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาลงได้นะครับ แต่ดูจากพฤติกรรมการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของดัชนีในภาคเช้าภาคเช้าเนี่ยต้องบอกว่าดูแล้วเหมือนแรงซื้อยังค่อนข้างเบาบางนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเรายังให้แนวต้านซึ่งเป็นกรอบที่เป็นเฉียงลงในภาคบ่ายเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แล้วก็ระดับสูงสุดของวันนี้บริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบหก จุดนะครับ ต้องลุ้นให้ดัชนีผ่านอย่างน้อยๆ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ก็ยังดีนะครับ ถ้าผ่านหรือทะลุในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ แนวโน้มหรือมุมมองเชิงลบของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยจะลดลงนะครับ เราก็มองว่าดัชนียังมีโอกาสที่จะ ไม่ทำระดับต่ำสุดใหม่ ต่ำกว่าบริเวณ แปดร้อยแปดสิบสี่ จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าถ้าดัชนียังขยับหรือปรับตัวแกว่งในลักษณะของการซึมซึมตัวลง แล้วก็ยังไม่พ้นกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาลงอยู่ ต้องลุ้นเลยว่าบริเวณ แปดร้อยแปดสิบสี่ จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด ของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะยืนอยู่ไหม ถ้ายืนไม่อยู่ก็อาจจะมีลักษณะของการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อได้ ในระยะสั้นเรายังมองว่าอย่างไรก็ตามดัชนีน่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือว่าทรงตัวอยู่ในกรอบนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งไม่ได้มีปัจจัยลบใหม่ๆกลับเข้ามากดดันในส่วนของดัชนี ขณะที่ปัจจัยบวกก็ยังคงมีสัญญาณเกี่ยวกับการอัดฉีดสภาพคล่องของธนาคารกลางขนาดใหญ่ อย่างเช่นธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็บ่ายวันนี้ก็อาจจับตาดูการประชุมของ คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี นะครับ ก็อาจจะมีการประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะทำให้ ทิศทางตลาดหุ้นในยุโรป แล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐมีทิศทางค่อนข้างสดใส รวมทั้งความหวังเกี่ยวกับความชัดเจนเกี่ยวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีการประกาศในส่วนของงบประมาณเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหากมีการประกาศหรือมีการใช้นโยบายดังกล่าวเป็นรูปธรรมได้จริง ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นในหลายๆประเทศให้มีทิศทางดีขึ้นหรือกระเตื้องขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ นักลงทุนยังคงจับตาแล้วก็หากดูจากพฤติกรรมของตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับจะพบว่าในส่วนของหุ้นกลุ่มธนาคารก็ยังคงมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวัง ก่อนที่จะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในสัปดาห์หน้านะครับ ถึงแม้ว่าโดยตลาดโดยรวมเนี่ยจะยังมีการคาดการณ์ว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดก็ยังคงมีความระมัดระวังว่ากนง.อาจจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกสักหนึ่งครั้งหรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้นะครับซึ่งหากมีมุมมองหรือแนวโน้มในลักษณะดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มธนาคารได้ รวมทั้งเริ่มมีสัญญาณ ในส่วนของจาก ทางภาครัฐนะครับว่าอาจจะมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่มีการกู้เงินโดยใช้เป็นสินเชื่อบุคคลธรรมดาอย่างเช่นบัตรกดเงินสด ต่างๆหรือว่าบัตรเครดิตต่างๆนะครับอาจจะมีการ ขอความร่วมมือหรือเป็นการประกาศนโยบายให้มีการปรับลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนดังนั้นเนี่ยหากมีความชัดเจนในลักษณะดังกล่าวออกมา หุ้นที่มีผลตอบแทนเกี่ยวกับทิศทางผูกกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยอาจจะได้รับปัจจัยลบหรือปัจจัยกลับเข้ามากระทบได้เหมือนกันดังนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อหรือการ ซื้อตามในส่วนของดัชนีหากดัชนีขยับหรือปรับตัวขึ้น เอ่ออย่างไรก็ตามครับในส่วนของการเข้าซื้อเนี่ย เรายังแนะนำว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อเพื่อเปิดลองเล่นสั้นโดยใช้แนวรับระดับ แปดร้อยเก้าสิบห้าถึงแปดร้อยแปดสิบสี่ จุดในส่วนของการเข้าเปิด long position stop loss หรือตัดขาดทุนหากหลุด แปดร้อยแปดสิบสี่ จุดแล้วก็ทยอยปิดสถานะทำกำไรโดยใช้แนวต้านย่อยบริเวณ เก้าร้อยสิบสามถึงเก้าร้อยสิบหก จุดเป็นจุดพิจารณาแต่ว่าถ้ามีปัจจัยบวกหรือมีแรงซื้อขยับกลับขึ้นมาได้เนี่ยการเปิดสถานะขายใหม่ก็อาจจะพิจารณาเหนือแนวต้านบริเวณ เก้าร้อยสิบหก ถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า จุดขึ้นไปครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ